สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์กันนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ ว่าทำไมต้องไปเรียนที่นี่ค่ะ ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีดีกว่าประเทศอื่นยังไงสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะ ดูจบจะเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงนิยมไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาทำความรู้จักกับประเทศฟิลิปปินส์กันก่อนดีกว่าค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ใช้เวลาแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ข้อมูล fact อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ และเป็นประเทศที่มีประชากรที่พูดภาษาอังกฤษมากที่สุดติดอันดับ top 10 ของโลกเลยค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบเกือบ 95% ของประชากรทั้งหมด ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย อีกส่วนต่อมานะคะที่เราจะมาทำความรู้จักกันคือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยภูมิประเทศส่วนใหญ่จะเป็นสภาพอากาศค่อนข้างใกล้เคียงกับประเทศไทยค่ะ และมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูก ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะทำให้ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากในการไปเรียนภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะในหมู่ของชาวเกาหลีและก็ญี่ปุ่นค่ะ แต่ก็จะมีนักเรียนจากญี่ปุ่นเกาหลีเดินทางไปเรียนที่ประเทศฟิลิปปินส์ปีหนึ่งหลายแสนคนเลยนะคะ รวมๆกันหลาย ๆ ประเทศนี่คือเป็นปีๆคือเป็นหลักล้านได้เลย แน่นอนค่ะว่าเหตุผลที่ค่าครองชีพถูกเดินทางสะดวก อาจจะยังไม่พอจะดึงดูดนักเรียนให้มาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ แต่จุดที่ทำให้นักเรียนจำนวนมากอะค่ะสนใจและเลือกมาที่นี่คือ 1 คอร์สเรียนแบบตัวต่อตัวค่ะ ทุกๆโรงเรียนที่เนี่ยจะเป็นเน้นการเรียนแบบตัวต่อตัว ซึ่งจะเน้นไปที่การพูดและการสื่อสารเป็นหลักค่ะ บอกเลยว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เขาทำกันได้ใช่ไหมคะ ต่อให้ทำได้เราก็จ่ายกันไม่ไหว แต่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ทำได้ค่ะ เพราะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกคุณครูเยอะมากๆ ถ้าเราสังเกตตามโรงเรียนที่ต่างประเทศนะคะ ทางญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวันหรือในยุโรปอย่างพวกสเปนนะคะ ก็จะมีการจ้างคุณครูฟิลิปปินส์ไปสอน หรือแม้กระทั่งในบ้านเราเองด้วยใช่ไหมคะ นั่นเลยเป็นเหตุผลค่ะที่ทำไมที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณครูเยอะมากๆ แต่คุณครูทุกคนนะคะ ก็ผ่านการฝึกอบรมคุณครูอย่าง TESOL หรือ CELTA ค่ะ ตามหลักสูตรของ Cambridge เลย แล้วที่นี่นะคะบอกเลยว่าค่าเรียนค่อนข้างถูกมากๆ สอนตัวต่อตัวถ้าคิดเป็นรายชั่วโมงออกมาบางที ก็แค่ประมาณ 200 กว่าบาทเองค่ะ ถามว่าเอาแค่ในไทยราคานี้จะไปหาใครมาสอนได้ใช่ไหมคะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีโรงเรียนภาษาค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ให้เดานะคะอาจจะเกือบ100ที่ได้เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนจะดีเหมือนกัน บางโรงเรียนจะตั้งอยู่ในเมืองที่เราดูแล้วว่าไม่น่าจะเหมาะกับการไปเรียน เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ 2 เมืองหลักๆ เท่านั้นเองค่ะ คือเมืองเซบูแล้วก็เมืองบาเกียวค่ะ เริ่มจากเมืองเซบูกันก่อนนะคะ เซบูเนี่ยเป็นเมืองที่เจริญเป็นอันดับ 2 ของที่ฟิลิปปินส์เลยค่ะ รองมาจากเมืองหลวงอย่างมะนิลา ที่เซบูนะคะเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ อย่างที่เราเคยเห็นรูปคนไปดำน้ำกับฉลามวาฬอะไรพวกนี้ที่นี่ก็มาจากเมืองเซบูนั่นเองค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่นี่ก็จะมีชาวต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีห้าง มีร้านค้า ร้านอาหารที่ค่อนข้างเจริญ แล้วก็โรงเรียนส่วนมากค่ะ จะตั้งอยู่ที่เมืองนี้ อีกเมืองหนึ่งนะคะก็คือเมืองบาเกียวค่ะ ซึ่งเมืองนี้ค่ะต้องลืมภาพเซบูที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไปเลยนะคะ ถ้าเทียบเซบูเป็นเหมือนภูเก็ต บาเกียวก็จะเป็นเหมือนแนวเชียงใหม่เลยค่ะ บาเกียวเนี่ยตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ เป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่นะคะ คือสภาพอากาศค่ะ เพราะที่นี่ขึ้นชื่อว่ามีเรื่องอากาศเย็นอากาศหนาวตลอดปี แล้วก็หมดความกังวลเรื่องฝุ่นไปได้เลย ที่นี่ไม่มี PM 2.5 แน่นอนค่ะ ด้วยความเป็นบนเขานะคะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมในพวกของตีกอล์ฟขี่ม้าชมสวน ดอกไม้ปิกนิก หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่นิยมโดยเฉพาะนักเรียนที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาจะชอบเมืองนี้กันมากๆ เพราะว่าอากาศค่อนข้างดี แล้วก็สภาพแวดล้อมค่ะ เหมาะกับการเรียนมากๆเลย แล้วก็ถึงจะเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่เท่าเมืองเซบูนะคะ แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ ทุกๆโรงเรียนนะคะที่ฟิลิปปินส์จะมีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ชัดเจน ทุกโรงเรียนค่ะจะมี security guard แล้วก็มีกล้อง CCTV ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียนเลยค่ะ ซึ่งคนภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตัวโรงเรียนได้เลย มาดูเรื่องราคาค่าเรียนของที่นี่กันบ้างนะคะ อธิบายง่ายๆเลยค่าเรียนที่นี่จะขึ้นอยู่กับโรงเรียน คอร์สเรียนแล้วก็รูปแบบห้องพักที่เราเลือกนะคะ แต่ว่าคร่าวๆก็จะเริ่มที่ประมาณ 50,000 บาทต่อเดือนค่ะ ไปจนถึงประมาณ 70,000 80,000 แล้วแต่ option ที่เราเลือกเลยนะคะ แต่ราคาค่าเรียนของที่นี่นะคะ จะรวมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งอาหารบุฟเฟ่แบบ3มื้อ ค่าคอร์สเรียน ค่าที่พัก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในราคานี้เนี่ยเราจะได้เรียนทั้งคาบเรียนตัวตัวรวมไปถึงคอร์สเรียนแบบกลุ่มด้วยค่ะ วันวันหนึ่งเราเรียนประมาณ 8-10 คาบต่อวันเลยค่ะ ซึ่งราคานี้มันถูกจริงๆนะคะทุกคน เราแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรจากยอดนี้แล้วนะคะ ก็จะมีแค่ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ pocket money แค่นั้นเลยค่ะ สรุปเลยนะคะ การไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจากประสบการณ์ทั้งที่เคยไปเอง แล้วก็ได้เห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนนะคะ พูดได้เลยนะคะว่าการไปเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับใครที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษในระยะเวลาสั้นๆนะคะ อยากเรียนแล้วเห็นผลที่ชัดเจนด้วยราคาที่จ่ายได้และคุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้กลับมาค่ะ คิดว่าที่นี่เหมาะมากๆเลย ด้วยระบบการเรียนแบบตัวต่อตัวรวมถึงสภาพแวดล้อมในการเรียน สถานการณ์ที่มันบังคับให้เราต้องพูดอังกฤษตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มันทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นมากๆ เพื่อนๆหลายคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก่อนมาเขามีพื้นฐานภาษาอังกฤษคือศูนย์เลยค่ะ แต่เขามาเรียนที่นี่กัน 6 เดือน 1 ปีเขาสามารถพูดได้ดีมากๆ มากกว่าเราที่เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ประถมเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษขึ้นมาจริง ๆ สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้แบบไม่เคอะเขินนะคะ ที่ฟิลิปปินส์ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์และอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์ของทาง StudyCebu หรือทัก Facebook ของ Mango StudyCebu ได้เลยค่ะ
What brings you here in EB?
What brings me here?
Mm-hmm.
I think because EV, it has like many facilities that very convenient for me,
Mm-hmm.
like fitness
Mm-hmm.
and dormitory, and also the classroom that is next to the dormitory.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also it has canteen with three meals for a day. So I really like it.
Okay.
And also it has activities such as yoga,
Mm-hmm.
Zumba dance, and ping pong, and also badminton.
So, what is your profession? Why are you learning English?
Because I want to communicate with everyone in the world. <laughs> Yes, it's easy reason, but I think it's English is very good.
Oh,
Yes, for everyone.
now I'd like to know why QQ English?
QQ English is safe because QQ English is in IT Park. So it's convenient if you want to go to the mall, if you want to go to shopping,
Mhm.
if you want to do everything. And then here's have class like a one by one. You can talk with your teacher if you're not confident. Teacher will give you a lot of confidence. Yeah. So teacher here is very friendly, like your friend, something like that.
Do you have a favorite course here?
I have a lot of free talk, but because I want to improve my accent, like listening and speaking. But my favorite subject is like a new topic conversation. Yes, because I want to learn something new. It's not basic. Yes.
Can you compare your English before you came here and now that you studied here?
First time I came here, I cannot speak English. So right now I can talk with everyone.
How many classes do you have in one day?
Only three class. Yes, because I want to talk with my friend. Yes.
Do you have any message to your friends and to other fellows?
Yeah, sure. My friend is always ask me about here. He's like, how is it? So your English is good. Your English is better. My friend is say that you can come here. It's easy. It's not too hard. Don't be afraid. It's okay. Yeah.
Thank you very much.
Thank you.